พลอยแสบเนี่ยนะ
บังเอิญเนอะเหมือนพรหมลิขิตนำพาให้พวกเราทุกคนกลับมาได้เจอกันเลย
หรือจะเรียกว่าเวรกรรมก็ได้ เพราะยังไงพลอยแสบไม่มีทางเซ็นสัญญาแน่
เดี๋ยวก็เซ็นเรากำลังหาทางอยู่ บอกแล้วไงว่าเราไม่มีทางยอมแพ้ง่ายหรอก
แค่นี้เหรอ ไม่มีข้อแลกเปลี่ยนอื่นเหรอ อุตส่าห์สืบได้ว่า PDR คือใครทั้งทีอ่ะ พลอยสวยไม่มีข้อแลกเปลี่ยนแบบที่ชอบทำเหรอ
มีสิ แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้หรอก เพราะว่าตอนนี้สิ่งที่เราต้องการเนี่ย ก็คือทำให้เมฆเชื่อใจเรา ว่าเราตั้งใจทำงานจริงๆว่าเราตั้งใจจีบเมฆจริง แล้วก็ เราไม่เคยเห็นเมฆเป็นของเล่นนะ
เรื่องไอ้คามอ่ะมันว่าจะเอายังไงวะ
กูว่าคนอย่างมันอะ ไม่ปล่อยให้พลอยเนื้อลำบากหรอก แต่มันเองนั่นแหละจะคิดได้เปล่า ว่าแบบไหนที่ทำให้พลอยเนื้อลำบากจริงๆ
แล้วมึงอ่ะ
กู
เรื่องไอ้สวยอ่ะ มึงก็รู้อยู่แล้วนี่ว่าวันนั้นเป็นเรื่องเข้าใจผิด ทำไมมึงยังตึงใส่มันอยู่
มึง กูเข้าใจผิดจริงว่ามึงคบกับพลอยสวยอะ แต่ที่กูเข้าใจไม่ผิดนะเว้ย คือไม่ว่าสวยจะคบหรือไม่คบกับใครอะ สุดท้ายกูก็เป็นแค่เรื่องเล่นๆขำๆของเขาอยู่ดี เวลามันเดินทางมาไกลมากแล้วเว้ย
ไม่ใช่เวลาของมึงหรอกที่เดินทางมาไกล เวลาของไอ้สวยก็เดินทางมาเหมือนกัน ไม่ใช่มึงสองคนเหรอวะที่เดินทางมาเจอกันในเวลาที่ใช่
กูว่าเดินทางมาอยู่ในจุดที่เป็นเพื่อนกันอะ ดีที่สุดแล้วเว้ย ไป
ไปก่อนเลย
งั้น เราไปทำงานก่อนนะ
เวลา พาเรากลับมาเพื่ออะไรกันแน่นะ
หากว่าเขานั้นทำให้เธอช้ำใจถ้าแผลจะยังไม่หายส่งใจเธอมาให้ฉันได้เยียวยาและรักษาได้ไหม ฉันยังอยู ตรงนี้ไม่ไกล เธอจะเห็นว่าฉันนั้นรักเธอมากแค่ไหน แค่รู้เอาไว้ว่าเธอ ยังมีฉันคนนี้ข้างกายไม่หายไป และในทุกครั้งที่เธอเสียน้ำตา เธอเคยรู้ไหมว่ามีคนที่เจ็บมากกว่าคือคนที่รักและรอเธอเสมอ หากว่าเขานั้นทำให้เธอช้ำใจถ้าแผลเธอยังไม่หาย ส่งใจเธอมาให้ฉันได้เยียวยาและรักษาได้ไหม ฉันยังอยู่ตรงนี้ข้างเธอ แค่เธอรู้ว่าฉันนั้นรักเธอมากแค่ไหน หากว่าเขาไม่เห็นเธอสำคัญ ยังมีฉันคนนี้ที่พร้อมจะรักเธอ
อาทิตย์จะส่องแสง